สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ในเกม Pokemon Unite เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้เรามากับโปเกมอน zacian นะครับ อดีตโคตร meta นะฮะ อยู่ทีมไหนมีโอกาสชนะสูงมาก ตอนนี้ก็โดน nerf มาแล้วแหละ แต่ก็ยังเล่นได้อยู่นะฮะ บอกเลยว่าใครที่กำลังคิดว่าจะซื้อตัวนี้ก็ซื้อได้เลยครับ เพราะว่ามันพาคุณ <laughs> พาเพื่อนๆแบบขึ้น master ได้ง่ายๆเลยฮะ ถ้าเล่นคนเดียวนะ เอาเข้าป่าก็ได้ยืนเลนก็โหดได้หมดครบเครื่อง เราฟาร์มต่อครับ ล่างยังไง บนยังไง ไหวไหม ล่างได้หยอดไปแล้วนะฮะ แต่บนนี่แบบ ไหวปะ ระแวงเป็นห่วงเพื่อนเหลือเกิน แต่ก็นั่นแหละฮะ หน้าที่ของเราคือฟาร์มฟาร์มไปก่อนฮะ ต่อให้เสียเปรียบยังไงถ้าเกิดเราเวลนำแล้วเรา เล่นจังหวะนี้ก็โดดไปเลยละกัน โอ้โหพูดไม่เสร็จเลยตี ตี ตี ยังไง จะตายไหมตายไปแล้วหนึ่งขอตีอีกทีหนึ่งตี ตี แล้วก็โดดไป โอเคครับ ตายสอง25แต้ม26แต้ม เราขอยอดเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราไปเก็บ creep เอาที่หลังครับ ตรงนี้ขอยอดทำแต้มให้ทีมไปก่อน8 นาที 50 วิฮะ อันทะเลเกิด เอ้ยอย่าอย่าอย่าโอเค โดด creep ก่อนเลยครับ โดดไป ตี ตี ยังไง ยุงเอาปะล่ะ โอเค เรามี6คะแนนนะฮะ เรายังพอกดได้อยู่จำไม่ได้คะแนนขั้นต่ำมันเท่าไหร่ น่าจะ4หรือ5นี่แหละ บนยังไงเดี๋ยวเราเล่นบนต่อได้นะ บนขอลึกมาก อย่างนี้ต้องกะโอ้ไม่โดนเซ็งเลยอุ้ยโดนตัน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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเพื่อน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  อย่างนี้ต้องไม่ทันคอตีไปกบกบตายกบตายเอากบหายกบมันบินว่าเอาตาย หาไม่เจอ โมพลาดพลาดโอ้แล้วปู คือปูไม่ยอมมากันนะปูไปตีบัฟแดง มันไม่ควรนะจริงๆอะ แย่แย่แย่ ไม่เป็นไรครับ reset ใหม่ฮะ จบเกมถ้าเกิด แพ้ ก็อีกเรื่องหนึ่ง หาแพ้ก่อนเลย <laughs> ก็แย่แล้ว ไม่ได้ครับเราต้องดูที่ตัวเองก่อนเนอะพูดแบบพระเอกนะ คลิปเล่นการเป็นของเราครับ รู้สึกว่าเขาจะไม่มาฮะ เส้นทางสดใส บนโดนฮะ มันเป็นแมวยืนเลนมันเล่นยากอยู่แล้วอะ โอเค ตีก่อนล่างนี่ยังไง เพื่อนเรียกรวมแป๊บนึงแป๊บนึง เพื่อนเรียกกันดิไม่ได้เรียกรวม โอเคเราอ้อมหลังครับ เจอจังหวะเจอช่องอย่างนี้ต้องโอ้โหไม่ทันไอ้บ้าเอ้ยเราเสียบอลเอออสไปแล้วด้วยตีตี โอ้โหมันแข็งมันแข็ง แข็งกูเฉยเลย ไม่แข็งคนอื่นอ่ะอุ้ยกดผิดกดผิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค้าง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 เอาใหม่เอาใหม่ตีต่อตีต่อตีต่อ โอ้เยอะเหรอเยอะเหรอยังไงกบกบมันนี่ดิกบโอ้กบอยู่ไหนทำไมมันเวลไวยังวะตีโอ้ไม่ตายด้วยมันแรงจังวะ เฮ้ย <laughs> เริ่มตายถี่แล้วนะเริ่มสกอร์เริ่มไม่ดีแล้วนะ แต่กบจังหวะเมื่อกี้ก็เล่นสวยด้วยนะปา Unite ทีเก็บได้2เลยด้วย skill play เขาไม่ธรรมดานะคนนี้ ส่วนมิวยังไง ช้าๆได้ไหม หยุดก่อน ล่างก็เป็นยุงกับกบแล้วก็ช้างบนนี้ยังไงไหวไหมบนลาได้ไหมขอลาได้ไหมโอ้โหมันไม่ตีต่อฮะ เราได้ครับเราเดี๋ยวเราตีของเราเอง ให้เพื่อนไปไล่ไปเราไหวอยู่แล้ว ตีตีตีมิวทูรู้สึกว่าจะอีโวแล้วนะ รอแป๊บเพื่อนรอแป๊บรอแป๊บขอหน่อยเยี่ยมเป็นของเราฮะ47โหเราจะดันเข้าป้อมได้ไหมเนี่ยเพื่อน ปูยิ่งเล่นแปลกๆอยู่เกมเนี้ย ไหวไหมได้เล่นงี้ต้องเล่นได้เอาหายไปไหนมาดิโซเบตตายครับ ขอยอด ได้มา22ลูกฮะ เยี่ยม เล่นล่างนี่ยังไงอะ เดี๋ยวตามไปนะเพื่อนรอแป๊บ แวะคุยกับอันทเลียแป๊บ แต่เขาก็ดันมาลึกเหมือนกันนะ จะแพ้ไปเนี่ย ล่างไล่ไปแล้วฮะ 2-1เหรอ เจนเพื่อนกำลังไป น่าจะได้ตัวหนึ่งนะ โอเคช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิด อะไร ยุงเหรอ ไปไหนอะยุง ยุงอู้ยังไม่ตายด้วยยุงอย่างนี้ต้องเมทัลคอตายไป เอากบเหรอกบคู่กรณีเก่าเอาโอ้โหหายอีกแล้วเดี๋ยวนะ ผมโดนมันฆ่าบ่อยมากเลยอะมันขยาดไว้สักแป๊บหนึ่ง ปรับตัวได้แต่ตามไปหาเองนะ ตีตี เป็นยังไงเป็นมิวทู มิวนี่เล่นลึกมากเลยนะ เขาเล่นแบบนี้นี่เดี๋ยวจะโดนพีกเอาเด้อ อย่างนี้ต้องไม่ทันขอตีตีตีโอเค อยู่ไหนวะ แล้วผมอะไรของผมเนี่ย <laughs> skill มั่วซั่วหมด ตายครับโซเบต แล้วยังไงกบผมมีปัญหากับกบบ่อยมากผมอยากได้กบเอาช้างก็ได้ช้างเดินมาแล้วยังไงโอ้โหมันแข่งเราอย่างนี้ต้องตีโอ้ไม่โดนอีกแล้วอะไรวะ เอวตีตีตีโอ้ช้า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 อยู่ไหนแล้วก็ฟาดไปดาบโอเคตายครับของเรา ไงล่ะน้องดาบพิษใหญ่มาก ธรรมดา เลือดจะหมดนะขออนุญาตวาร์ปกลับไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็ เดี๋ยวลงมาเล่นล่างกันนะฮะ เพื่อนรวมละ กระต่ายลึกมากแล้วก็แมวน่าจะตีอยู่ ทันไหม ยุงมายุง โดนตันไปทีนึงอย่างนี้ยุงโดนเข้าแล้วก็โดนแมทัลคอตีตีช้างเข้ามาทำไมก่อนช้างเดี๋ยวช้างได้ตายต่อโอเคครับ ตายคู่ตอนนี้คีปของเรานะฮะ เส้นทางสดใสรอเราอยู่ ไวเฮา อะไร <laughs> ตีคลิปต่อฮะ ลืมมันไปซะอย่าไปสนใจเลย เดี๋ยวเราเล่นบนต่อครับ แล้วทำไมปูโอ้โหปูไม่ไปเช็คด้วยอะ ได้แบบนี้ไม่ได้เด้อ ตีบนฮะเราเล็งแล้วก็ตีโซเบตตีขอคลิปขอคลิปโอเคเป็นของเราครับตีมิวต่อตีตีตียังไงมิวมิวพิวเหรอตายซะ เรียบร้อยครับเป็นของเรา ผมว่าเกมเนี้ยปูอะหลายรอบแล้วไม่อยากจะว่านะ หัวมันเริ่มอุ่นแล้วตอนนี้ <laughs> ตั้งแต่ต้นเกม ยังไงบน เฮ้ยผมขอโซเบตโอ้โหไม่โดน skill โซเบตอีกทีนึงตีโอ้โหจะตายมันโดนเราแรงมากตีโอ้ยเราก็แรงเหมือนกันวะ โถ่ ถอยออกมาก่อนฮะ มีโอ้ยุงไม่เยอะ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 ละเยอะละ ถอยครับถอยยาวเลยอย่าไปเล่นกับเขาอย่าไปคุยกับมันลูกอย่าไปคุยกับมัน กี่ตัว1 2มันยังไม่เลิกตามอีกเหรอฮะ โอ้โห ชิบหายละเพื่อนเพื่อนโอเคตีตียังไงโอ้โดนจับตีครับตีได้อยู่ยังได้อยู่ตีครับตายโอเคช้างมันยกเหรอช้างยกเหรออย่างนี้ต้อง Metal Claw ตีตี ตีขอกด skill แล้วก็ Metal Claw อีกทีนึงตายครับมิวมาหลังเดี๋ยวรอช่องก่อนขอโดดไปไม่ได้เอาติด creep ไม่เป็นไรตี creep ก็ได้ ยังไงอะ หายไปแล้วครับเขาไม่เล่นต่อ เลยสักแป๊บหนึ่ง ต่อฮะ เป็นคีบับบูตีบูก่อน เลนบนก็ไม่หยอด8ลูก8ลูกก็เอาเนาะ เรื่องของ <laughs> เขาเลย มาลึกขนาดนั้นก็มันก็รอดยากเป็นธรรมดาโอ้โหไม่กลับด้วยประเด็น ยังไงยังไงโดนโอ้ย เขินเลยเนี่ยถ้าโดนแล้วถ้าไม่โดนแล้วมันไม่ตายเนี่ย ตาบาอีกตีครับ ล่างคีบเกิดนะฮะมีไม่คิวอยู่ล่างอยู่กับยุงด้วย เหมือนจะอยากตบยุงอ้าวโดนกบตบซะเอง โอ้โหแล้วกบไล่กระต่ายแล้วเพิ่มด้วยรอแป๊บเพื่อนกำลังไปช่วย ยังไงโอ้กบกบกบโดนต้มกบโดนตบตายแล้วครับยุงยกเหรอฮะโอ้ยดูดเลือดด้วยไอ้บ้านี่เดี๋ยวตีตีอย่าเพิ่งตายอย่าตายอย่าตายโอ้โหใจจะวายอีกแล้ว กลับบ้านเลยไม่อยู่แล้ว <laughs> มันมาเยอะเกิน เดี๋ยวเราโดดลงซ้อนล่างครับเอาแล้วเพื่อนโอ้โหมีมิคิวโดดไปกลางแล้ว อ๋อมีมิคิวเห็นว่าเขาตีมังกรอยู่ฮะเลยโดดลงไปกลางก่อนเดี๋ยวเราไปซ้อมมีมิคิวฮะเป็นมิวตีอยู่นะฮะ ยังไงยังไงมีมิคิวโดนแล้วมีมิคิวจัดการให้ด้วยถ่วงเวลาให้หน่อยเดี๋ยวตีมังกรเองเพื่อนจัดการเองตีตีแล้วก็ skill Metal Claw ตีตีตีเราตีแรงมากบอกเลยมังกรตัวนี้เป็นของเราแน่นอนถ้าไม่มีคนมาแย่งตีตีโอเคเป็นของเราครับทีมเราได้ทั้ง buff <laughs> มีมิคิวตาย ไม่เป็นไรครับ มีมิคิวเสียสละเพื่อทีม ทีมเราได้ละคุ้มแล้วตอนนี้ อ้าวกดหยอดโอ้โหหยอดไม่ติด100ครับยุงมาเหรอยุงเหรอยังไงโอ้โหเดี๋ยวเพื่อนเยอะไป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 ขออนุญาตโดดไปเก็บลูกบอลก่อนโอเคพร้อมห้าวมาดิมายกเลยมาทั้งตี้ยกมาโอ้โหเดี๋ยวมันยกว่ะมันยกจริงด้วย ยังไงยุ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 งใจเย็นยุงยุงหนีไม่ไหวไม่ไหวไม่เจ็บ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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปรีเลียก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ รอแป๊บ อย่าหนีไปไหนนะอยู่ตรงนั้นก่อนนะ กบอยู่ล่างครับ เดี๋ยวบนโซเบต ยังไงไปไหนดีรอแป๊บ <laughs> ขี่เข้าไปเอายังไง แต่โปรเกมนี้เล่นแปลกๆจริงๆนะถ้าเกิดว่าโดนเพื่อนแอนตี้ก็ไม่แปลกใจเลย มาล่างเลยฮะเขาตายไป3ครับเราเล่นต่อได้เลย
What a goal!
ขอคีบหน่อยเอ้ยขอบอลไอ้บาย เพื่อนเราได้ปะโอ้โหอย่างนี้มิวลึกขนาดนี้ต้องตายสิครับ คนเปาะขนาดนี้เป็นของคุณนะ อะไร ยุงอะ ยุงยังไง เฮ้ยโอ้โหไปไม่ทันเฮ้ยได้มิวไม่ใช่มิวแมว ไม่ใช่กบนี่หว่า เลอะเทอะและอะไรวะเนี่ย
4, 3,
เพื่อนผิดเพื่อเถอะ
2,
ช้างอย่า
Time's up.
ยืนเฝ้าเป็นบอสแมปเลยนะ มาเช็คสกอร์ครับเราได้กันเท่าไหร่เกมนี้
You win!
499ครับรอบนี้เรา win แบบ <laughs> ต้นเกมมันจะทุลักทุเลหน่อยแต่ก็ ทรงๆแล้วกันนะฮะ เพราะใครได้มาก่อนก็ชนะเหมือนกันเมื่อกี้ เอาละครับทั้งหมดของวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับสวัสดีครับกด sub กันด้วยนะฮะ <laughs> อยาก stream เกมมากเลยยังไม่ถึง50 sub เลยไปละ